อยู่ไหม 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 ย้ำ รั้งไว้ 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 บอกแล้ว ถ้าผมเล็งหมายนะ มันไม่พลาด มันต้องมีตัว อยู่ไม่อยู่ ฮะ
บ่ออก บ่ออก อยากขาดเลย ส่วนหาเลย
ระวังคัน ระวังคัน อย่าจับหญ้าไว้ อย่าจับหญ้าไว้ เช็คสายดู อยู่ปะ
หนักตึงเลย บ่ดิ้นนะ
โอ้ย อย่าบอกว่าหลุดเด้อ
อุ้ย ยังกดอยู่ อยู่ แต่ว่าคันจ่อได้ตอนนี้
เดี๋ยวมันสิขาด มันสิขาด มันสิขาด มันสิขาด
ไปยังไงครับเนี่ย
ปล่อยสายแล้วก็ตึงสายไว้ด้วย อย่าปล่อยหมด เออ เดี๋ยวผมทำ
ขาสั่น อยู่เด้อ อยู่เด้อ ตัวบักใหญ่เลย <laughs> ดึงสายออก โค้โค้โค้ คลิกเสียงลั่นเลย แต่ว่าดึงขึ้นมาย่านยังมุด มุด มุดลงไปอยู่อะครับ
จังหวะนี้โป๊ไม่ให้ดูฮะ
ต้องเซ็นเซอร์หัวนม
ถ่ายไปนี่ ถ่ายไปนี่
ได้แล้ว
อย่าจะฟ้าวหันมาเด้อ
<laughs>
ขอเวลาแป๊บนึง จะฟ้าวหันมา
มันอยู่ในก่อนนี่ ว่าเต็มข้ออยู่ในห้องยานี่ ใส่เอา ย่ำอยู่สองสามเทื่อ
บ่ยังดอก สิเห็นกางเกงในสีส้ม
มันเป็นอันนั้นนี่เนาะ มันหนัก บ่คือจุ่มอยู่ข้างใน หม่องนี้มันเป็นปลาออกปลาเข้า
เฮ้ย ไม่เดียวเอาเลยเฮ้
จะสำเร็จหรือไม่ฮะ จะปลดล็อกสกิลเทสหรือไม่ มาดูกัน
เอาเด้มือจับหญ้าไปพร้อม เรื่องมันสิหนีจากผม
เดี๋ยวนะ
เบสทำงานแล้ว โอ้ย อยู่เด้อ อยู่เด้อ ปลาเด้อ
จับไว้ จับ
นิ้วจะล็อก เลิกบ่ครับ
เลิก นี่แม่จับไป จับไป เลือดยังบ่ไหล
น้ำ
เอี้ยง ข้างล่างนี่เป็นน้ำมันจะหลัง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ผมว่า ผมขอแนะนำให้เปลี่ยนสายใหม่เด้อ
ครับ
บ่ต้องกระตัดออก ตัดออก
สายฮอดสาย หลุดแล้ว
หลุดแล้ว โอ้ ยังคือดิ้นอยู่วะ
หลุดแต่หึงวะ
ยังดิ้นเงียบเลยเนี่ย
ท่านได้จับลงไปฮอดเหยื่อซ้ำ เศร้าหาบ่เห็น
บ่รู้จัก
โอ้ย เดี๋ยวเด้อ หาไม่ยังหลับนะ อ่ะ พอแล้วครับ หลุดแล้วครับ
เบ็ดง้างนะครับ
ใส่กับใช้ย่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวขอ
น้ำไม่ลาดเต็มพื้นอยู่